พี่ลองจับงี้เลย
ทำไม
<laughs> ฮะ
ทำไม
โอ้โหธรรมดาเลย
คืออะไรวะ
ฮะ
ปริมาณไข่ก็จะน้อยลงเอาล่ะวิชาการมาแล้ว เข้าใจว่าปริมาณไข่หรือความสมบูรณ์ของไข่ก็จะน้อยลงหรือว่าอันนี้แจ็คคืนนี้เรามีอะไรกันอะพี่จะไปบอกคนอื่นปะ
เออ
พี่จะบอกใครได้ไหมอย่างเงี้ย อีแจ็คอี มึงบ้าปะเนี่ย
ได้พี่ชายมา
อะไรอ่ะ
ฮะ ฮัลโหล
<laughs> ทำอะไรคะคุณ
คิดถึงจังเลยอ่ะ
คิดถึงเราเหรอ เนี่ยเราซ้อมเต้นสะบัดขุยทุกวันเลยนะ เพราะว่าเห็นแบบยอดขึ้นแบบทุกวันทุกวันเราก็แบบอยากให้กำลังใจแจ็ค
แล้วไปขอของดาราได้ไหมเนี่ยวันเนี้ย
เอาวันนี้เลยเหรอแจ็ค
วันนี้เลยวันนี้เท่านั้นถ้าไม่ได้ก็คือน้อยใจแล้ว
คิดมาอยู่แล้วแหละว่าเดี๋ยววันหนึ่งจะต้องโดนแจ็คขอแต่ว่าไม่รู้จะให้อะไรอ่ะ
แต่แจ็ค
ให้อะไรแบบเธอติดอะไรก็เราให้อะไรก็ได้ใช่ป่ะ
ได้หมดทุกอย่างโอ๊ยอะไรอะแอร์
ถังแช่ไวน์เธอติดอะไรหรือเปล่า
<laughs> เดี๋ยวรอดูแล้วแต่พี่แอร์แต่เบื้องต้นเนี่ยผมจะไม่วางมือถือจนกว่าจะไปถึงบ้านพี่แอร์เพราะว่าผมกลัวพี่แอร์เทผม
ทำไมอ่ะ <laughs> อีแจ็ค
ก็เดี๋ยวพี่แอร์กดวางแล้วก็บล็อกมือถือไงเอางี้คุณไปทำอย่างอื่นก่อน แล้วก็ไม่ต้องวางเอาวางมือถือไว้อย่างเงี้ย
เฮ้ยเธอในวันนี้ใส่สีเขียวเหมือนกันเลยที่ไม่ได้นัดหมายเลยอ่ะ
เราเป็นคู่กันไงคู่รักกัน ก่อนคืนนี้ให้เธอลืมเขาไปก่อนปิดไฟในห้องนอน ให้เธอหลับฝันดี เพียงต้องการให้เธอนอนหลับและพักผ่อน ปิดไฟในห้องนอนปาริดาปับปับปาริดาปับดีดำ และ make you fin ที่สุดเลย
รีบมารีบมาเสียเวลา
ไม่ใช่ไม่ต้องวางไปทำอะไรก็ไปทำ
ไม่วาง
เออ
ไม่วางก็เดี๋ยวจะลงไปข้างล่างไงแต่ว่ารีบมาได้แล้ว
โอเค ไม่มีปัญหาไม่ต้องวางเดี๋ยวรีบไปแล้ว
เออ
จะบอกให้เลยนะที่โทรได้นานขนาดนี้เนี่ยเพราะว่าใช้ซิม FINN MOBILE เมื่อก่อนคือ LINE Mobile เป็นซิมมือถือที่ให้บริการออนไลน์ 100% แพ็คฟินอัลต้าเน็ต100 กิกะไบต์โทรฟรีทุกเครือข่าย600 นาทีจนทำให้แจ็คเนี่ยนะโทรหาแอร์เนี่ยจนถึงบ้านแอร์เลยผมก็จะโทรไปเรื่อยคุยไปเรื่อยเพราะว่าแพ็กเกจมันดีไงล่ะจ๊ะ อยู่กับใครอยู่กับแฟนเปล่า ถ้าอยู่กับแฟนยังไม่ขึ้นนะรอได้รอให้แฟนลงมาก่อน เพราะว่าผมไม่โอเคไง นี่ผมคุยจากบ้านผมเนี่ยมาเนี่ยคอนโดแอร์เนี่ยระยะทางไกลมากนะโปรนี้โคตรคุ้มเลย ซ้ายมือนี่ก็ถึงแล้วนะครับคอนโดแอร์ เตรียมไปขอของดาราคุณแอร์กันครับแต่ยังไม่ต้องวางมือถือนะคุยไปก่อน เปิดประตูได้แล้วมั้ง ทำตามสัญญาไงที่บอกว่าไม่ต้องวางไง ถึงแล้ว
อะไรกันนะกันหนา
นี่ไง
ทำไมต้องคุยตลอดเวลาด้วยอ่ะ
ก็โทรเลยโทรตลอดเวลาไงเพราะว่ากลัวแอร์เนี่ยไม่ยอมให้มาที่ห้อง
โอ้ยรวยมาก
ไม่ต้องวางนะไม่ต้องวางนะ
ทำไมอ่ะ
รู้ว่าที่โทรมาเนี่ยแพ็กเกจกี่บาท
ที่โทรมาตลอดทางนี่หรอบ้านอยู่แจ้งวัฒนะมาถึงอโศกเนี่ยนะ
แพ็กเกจเท่าไหร่
ต้องสัก 1,500ต้องมีอ่ะต้องมี1,500
พัน เยอะไปแบบเยอะไปมากด้วยทั้ง call ไลน์แบบใช้เน็ตนะ
อืม
รวมถึงโทรศัพท์เนี่ยบนรถกับคุณเนี่ย
ใช่
ใช้เวลาเยอะมาก
ใช่
เอางี้ดีกว่าราคานะทั้งหมดนะแพ็กเกจฟินอัลต้าเนี่ยนะราคา329 บาทให้เน็ตบวกโทรคุ้มมากเป็นแพ็กเกจจากซิม FINN MOBILE นะที่ make sense สุดๆเลยอ่ะจะเปิดเบอร์ใหม่หรือย้ายเบอร์เปลี่ยนมาลองใช้ซิม FINN MOBILE ก็ได้ไม่ติดสัญญาลองแล้วไม่ชอบเนี่ยยกเลิกได้ตลอดแต่ถ้าติดใจนะก็ใช้ต่อยาวได้เลยประหยัดค่ามือถือไปขนาดนี้นะประหยัดเป็นพันๆต่อเดือนจะมีเงินเหลือไปใช้ทำอะไรที่ชอบได้ตั้งเยอะกินบุฟเฟ่เอ่ยหรือจะไปช้อปปิ้งนี่เอางี้ดีกว่าเงินเอาไปทำอย่างอื่นดีกว่าถูกไหม
ใช่
นี่ยังไม่วางนะ
ยังไม่วางก็งงอวดเหรออวดว่าเน็ตถูกอะไรเงี้ยค่าโทรถูกใช่ไหม
ยังไม่ต้องวาง
เออ
ยังไม่ต้องวางอ่ะขอเข้าไปได้ไหม
เออ เข้ามาสิ
เอางี้ดีกว่านะครับถ้าใครสนใจนะครับอยากจะฟังรายละเอียดแพ็กเกจการโทรเนี่ยไปฟังกันเลยครับสุดคุ้มกับซิม FINN MOBILE นอกจากแพ็คฟินอัลต้าที่ว่าคุ้มแล้วเนี่ยแต่สำหรับคนที่อยากลองก่อนแจ็คมีแพ็กเกจพิเศษที่ขายเฉพาะวันที่5ถึง16 กุมภาพันธ์นี้เท่านั้นมาแอบบอกแพ็กเกจฟิน Special เพียง199 บาทต่อเดือนเน็ต max speed เร็ว100 เมกเยอะ20 กิกะไบต์แถมสลับใช้เน็ตไม่อั้นที่ให้ไม่จำกัดเร็ว10 เมกได้เองไม่มีหมดสะดวกไม่ต้องรอให้เน็ตความเร็วสูงหมดก่อนโทรฟรีทุกเครือข่ายสุดคุ้ม100 นาทีไม่มีตัดถูกกว่าเติมเงินเฉลี่ยจ่ายแค่วันละไม่ถึง7 บาทต่อเดือนจ่ายครั้งเดียวจบไม่ต้องเติมซ้ำๆจนเกินงบมีปุ่มคุ้มค่าใช้จ่ายในแอปทำเองได้เปิดปุ๊บไม่มีเกินแม้หลักสตางค์ไม่ตกใจตอนบิลมาถึงบ้านไม่มีบิลมั่วแน่นอนแถมไม่ติดสัญญาอยากลองก็ลองได้เลยสั่งซื้อออนไลน์ได้เลยส่งฟรีถึงบ้านลองแล้วไม่ชอบก็ยกเลิกได้ใช้สัญญาณได้ทั่วไทย77 จังหวัดถ้าอยากมูให้ชีวิตปังๆก็มีเบอร์มงคลให้เลือกเยอะมากคัดมาให้แล้วปังได้ทุกด้านไม่ต้องจ่ายค่าเบอร์เพิ่มไม่มี shop แต่สามารถทักหาแชท support ในเว็บไซต์ได้ตลอด 24 ชั่วโมงเป็นมนุษย์ตอบไม่ใช่ chatbot คุยไม่งงแน่นอน call center ก็มีนะโทรหาได้ทุกวันตั้งแต่เวลา 9 โมงถึง 6 โมงเย็นโทรไปที่ 02 202 8585 โปรโมชั่นสำหรับรายการเรานะครับใส่โค้ดนะครับแล้วพิมพ์คำว่า JACK ก่อนชำระเงินรับเลยส่วนลดนะ 15% ในรอบบิลแรกใช้ได้ทุกแพ็กเกจที่พูดถึงเลยโปรนี้ได้ทั้งเปิดเบอร์ใหม่และย้ายเบอร์เดิมมาใช้ FINN MOBILE ซื้อซิมเองได้ง่ายๆที่ finmobile.io ส่งซิมให้ฟรีถึงบ้านเลยนะก็คืนนี้ ลืมเข้าไปก่อนปิดไฟในห้องนอนให้เธอหลับฝันดี เพียงต้องการให้เธอนอนหลับไปพักผ่อน ปิดไฟในห้องนอนไฟดับไฟดับปั๊บ just make you feel ที่สุดเลย5 4 3 2ถ่ายอยู่
นี่ยังไม่ได้ถ่ายอีกเหรอ
<laughs> ห้องอะไรอะ
เข้าใจตั้งแต่แรกฮะ
รองเท้าครับขอของดารานะครับคุณแอร์ก็จะประมูลนะครับ
นั่นของแฟน
อุ้ยโอ้โห
นั่นของแฟน
ชาแนลเลยอะ แพงนะเนี่ย 5-6 หมื่นนะเนี่ยไอ้
เดี๋ยว ให้ไอ ให้ไอเก็บไว้เถอะ
ตัวนี้ไอ้เก็บอยู่แล้วแหละไอ้
ไอเก็บ
อ๋อนี่ให้แฟนเข้ามาอยู่ในห้องนี้เหรอ
เข้ามาได้บ้างสิแจ็คเขาก็ต้องเข้ามาบ้างเปล่า
เข้ามา ครั้งนึงเป็นไง
อ้าวก็ช่วงโควิดนี่จะไปเจอได้ยังไงเรา
กระหน่ำไหม
กระหน่ำบ้ากระหน่ำบอยล่ะ
ปกติให้ใครเข้ามาไหม
ไม่ค่อยมี
เพราะอะไรทำไมไม่ค่อยให้ใครเข้ามา
แจ็คเป็นไร อีแจ็ค มึงนี่ใส่นี่แล้วนะ
แกล้งเล่นอันนี้อะไรนี่โต๊ะครัว
โต๊ะครัวก็เอาไว้แบบว่าทำอาหารบ้าง
อีจิ๋วจะเดินตามตลอดนะอีจิ๋วมึงถ่ายอีจิ๋วดิ
อีจิ๋ว จิ๋วจิ๋วอยู่นี่อยู่
อีจิ๋วชอบไปกองถ่ายดาราหลายคนไม่
ทำไมไม่ชอบหรอไม่
คนอื่นผมมาชอบหมา
โอ้ยแจ็ค คนอื่นเขาก็อุ้มหมดยกเว้นมึงอ่ะอีแจ็คมันชอบมันชอบนี่
โอ้ยอิจฉาจิ๋วจัง
นี่พี่ถามอย่างหนึ่งแจ็คของแจ็คกับของจิ๋วใครใหญ่กว่า
เปิดดูเลยไหม หอยจิ๋วดิ
มี จิ๋วแต่ไม่จิ๋วนะคะ
จิ๋วมันยาวว่ะ
จิ๋วแบบว่า
เฮ้ยแต่หมามีสองใบเนาะ
อ้าว
สาบัดไข่ใส่หน้าเธอคุยคุย
สวยคุย
โอ้โหมีกี่ห้องเนี่ยนี่อะไร
ไม่นะห้องเก็บของห้องเก็บของ
อ๋อห้องเก็บของพี่แอร์ เปิดได้หมดแล้วแหละนี่อะไรพี่แอร์ทำไมดูไฮโซจัง
เวลาที่มีคนเรียกจากข้างล่างอะไรเงี้ยพี่ก็ไม่ค่อยได้ใช้หรอกบางทีมันก็จะแบบเหมือน SOS แบบเหมือนเป็นเหมือนยามข้างล่างอะไรอย่างเงี้ยมันก็จะเป็นแบบ automation
อ๋อ 10 ล้านนะเนาะ
แต่ไม่เคยใช้
เออ
อะไรอย่างงี้
ไม่ค่อยใช้
ไม่ค่อยได้ใช้เมื่อก่อนมีคนเรียกบ้างแต่เดี๋ยวนี้เครื่องใช้ได้ป่าวะเนี่ยไม่รู้ใช้ยังไงแล้วหน้าจอไม่เห็นติดแล้ว
ไม่จำเป็นก็จะไม่ใช้นี่ห้องน้ำ
ห้องน้ำมี2ห้องน้ำไง เปิดไฟห้องน้ำ
แต่หอมนะจัดเป็นคนจัดห้องน้ำสะอาดดีนะ
ชอบความ หอมไม่ห้องน้ำเนี่ยมันเป็นห้องน้ำที่เอาไว้ให้แขกเลยไงก็เราก็ไม่ค่อยแบบช่างแต่งหน้าทำผมอะไรเงี้ยบางทีเข้ามาก็มานี้
เออ นี่อะไร
ห้องเก็บของ
ขอดูได้ป่ะ
มันเละเทะอะ
อนุญาตป่ะ เนี่ยขอนี่ได้ป่ะ
อะไรอันนี้ของหมอฤทธิ์ไง นี่ไงของดาราของหมอฤทธิ์ไปเลย ของฉันดิก็คือเป็นแบบ
โอ้เสื้อผ้าคุณเยอะแหละ
เมื่อก่อนเนี่ย
เข้ามาดิปิดไฟเลย
พระมะตูมอ่ะก็ชอบมาอยู่ห้องนี้
เอาพระประตูมาทำอะไรห้องนี้อ่ะ
ก็คือมาเที่ยวแล้วก็พระมะตูมจะนอน
เอ๊ะแต่แพงแบรนด์เยอะนะ
เพิ่งซื้อมา
โอ้ยโซเลยอ่ะ
อันนี้ซื้อให้แม่จะถึงวันเกิดแม่แล้ว
คืออะไรนี่คืออะไร
รองเท้าแม่
โอ้โห
เธอคือ Hermès อ่ะอันนี้คือซื้อ Hermès ใช่ป่ะแต่ประเด็นคือ
แอร์อย่าคุกเข่าเลย
ทำไม
<laughs> หยอกหยอกเท่าไหร่เนี่ยช็อปไปเท่าไหร่เนี่ย
ไม่ถุงไม่อันนี้ไม่อันนี้ซื้ออาหาร
โอ้โห
นี่คือถุง Hermès แต่ถุง Hermès ช็อปเขาหมดอ่ะมึงให้ถุงนึงอ่ะ
เหรอ
มึงว่าไง กูเดินมาจากช็อปแบบ
โอ้โหคุณแอร์
ถุงนี้เหรอ
พี่แอร์เขาเป็นคนชอบแต่งตัวแหละใช่ป่ะ
ใช่ใช่เป็นคนชอบแต่งตัวไง
ที่แบรนด์เนมเยอะมาก
ชอบ
เฟนดิก
Fendi บาลอง
เรียกอะไร บาลอง
ก็มีบ้าง
คือพี่แอร์เนี่ยอันนี้คือคอนโดนะ10 ล้านยังไม่พออีก2 ปีให้ติดตามช่องคุณแอร์ไว้ชื่อช่องว่า
อ๋อแอร์เองค่ะ
อ๋อแอร์เอง
ใช่
ภาษาไทย
ใช่เธอพูดให้มันถูกได้ป่ะอ๋อแอร์เอง
อ๋อแอร์เองคือกูว่าคนงง
ไม่ มันคือแบบว่า feel นี้ไงคือแจ็คชอบด่าแอร์หรือแอร์ชอบทำอะไรอย่างเงี้ยแอร์ก็ชอบอ๋อแอร์เองอะไรอย่างเงี้ยแบบให้มันอ้อนๆหน่อยอะไรอย่างงี้
อ๋อก็เลยเป็นคำนี้เป็นภาษาไทยพิมพ์ว่าอ๋อแอร์เอง
ภาษาไทย เดี๋ยวขึ้นให้ตรงนี้เลยของ Zense Entertainment
เดี๋ยวขึ้นให้แล้วกัน คือเอาให้คุณให้ทางเซนดูแล production ให้
ใช่ ใช่ค่ะ
คือที่บอกอย่างนี้เพราะว่าคอนโด10 ล้านเนี่ยแต่ช่องของคุณแอร์เนี่ยเขาจะมีโปรเจกต์พิเศษอีก 2 ปีคือทำบ้านกว่า40
คือ
ล้าน ถึงไหมหรือมากกว่านี้
ก็ประมาณ
40 ล้านอ่ะมาดูแบบรวยเขาเนี่ยคอนโด10 ล้าน บ้านอีก40 กว่าล้านเป็น50
ก็ทำงานมาตั้งเยอะแจ็คก็อยู่ในวงการมาตั้งนานปะ
เข้าใจอันนี้ย่านอะไรเนี่ยอยู่แถวไหนย่านเอกมัย
ใช่
โอ้โห
อันนี้มันมีอยู่3ชั้นใช่ไหมอันนี้คือด้านหน้า
ด้านหน้าที่ซื้อเรียบร้อยแล้ว
อ่ะให้ ยังไม่รวมสิเพราะว่าที่ก็คือเก็บเงินใช่เก็บเงินซื้อ
ไม่รวมที่ เฉพาะโครงสร้างเนี่ยก็คืออันนี้เป็นห้องอะไรชั้นบนเนี่ย
ใช่ ชั้นบนก็คืออันนี้ยกอันนี้อันนี้คือ3ห้องนอนข้างบน
สามห้องนอน
นี่ก็จะเป็นอันนี้ห้องนอน1ห้องนอน2ห้องนอน3สำหรับข้างบนอันนี้คือกะว่าจะเอาไว้ให้ลูก
เออ
อันนี้คือห้องพระอย่างนี้
อ๋อมี
เป็นบันไดวนขึ้นมาอย่างนี้ แล้วอันนี้คือชั้น 2อันนี้ก็คือห้องนอนแอร์
ห้องนอนเยอะจังวะเนี่ย
กับแฟน
อ๋อ
อันนี้ walk in closet
แปลว่าอะไร
ห้องแต่งตัวไง
อ๋อ
ก็คือทำใหญ่เลยอะไรอย่างเงี้ยอันนี้ก็ walk in closet ของไอซ์อันนี้ก็เขาเรียกว่าอะไรอะสตูดิโอของแอร์เอาไว้ไลฟ์ขายของ
ไอจิ๋วอยู่ห้องไหนไอจิ๋วห้องไหน
จิ๋วอยู่กับแอร์
อ๋อ
จิ๋วกับแอร์ตลอดแล้วก็อันนี้ก็คือเป็นห้องลูกอีกหนึ่งห้อง
อ๋อมีลูกห้องลูกอีกอ่ะ
ห้องลูก
แล้วไงต่อ
ก็ทำทั้งหมด5ห้องนอนอันนี้ฟิตเนสอยู่ทางนี้
อ๋อ
อันนี้ห้องปาร์ตี้อันนี้ห้อง อันนี้มีห้องลูกกันนะห้องสันทนาการลูก อันนี้ห้องทำอาหาร
เอาไข่ไปฝากยัง
ฝากแล้ว
ไอไข่ไปฝากแล้วมันจะทำให้มีลูกนะ
คือถ้าสมมติว่าผู้หญิงที่อายุเยอะใช่ป่ะอนาคต
ผู้หญิงมันมีไข่เหรอวะหรืออะไรวะ
รังไข่ไง
แล้วพี่ถอนออกเลยเหรอ
ถอนอะไรเหรอแจ๊ค
ไม่เราไม่รู้ก็สอน
ไม่มันเหมือนเป็นแบบว่าสาเหตุที่เรามีประจำเดือนนะก็คือเรามีรังไข่มีรังไข่สองข้างใช่ปะมันก็ไม่ต้องมองไม่ต้องมอง
อ่า อืม ไม่เอามันไม่เห็นภาพ
<laughs> คือมันมีรังไข่สองข้างเสร็จปุ๊บถ้าสมมติว่าไข่สุกหนึ่งข้างปกติการมีประจำเดือนก็คือไข่สุกลงมาปุ๊บรอการปฏิสนธิถ้าไม่ได้ปฏิสนธิมันก็จะออกมาเป็นประจำเดือนผนังมดลูกก็จะออกมาเป็นประจำเดือนทุกวันนี้ก็คือเหมือนไปเก็บเอาไข่ตรงเนี้ยไปเก็บแล้วฟรีซแช่แข็งเอาไว้วันไหนที่ต้องการมีลูกก็คือคัดเอาไข่ที่เราไปเก็บเอาไว้เนี่ยเอามาคัดแล้วมาผสมแล้วก็ค่อยใส่เข้าไปอีกทีหนึ่ง
ยัดเข้าไปเลยเหรอ
ใช่
แล้วเอาอะไรยัด
ก็เขาก็มีอุปกรณ์การแพทย์ให้เอามือยัดหรือไงแจ็คมันเล็กมากมันเล็กมากมันไข่มันเล็กมากๆนะแจ็ค
อ๋อไม่หมายถึงว่า อ๋อมันเล็กเพื่อ อ๋อมันเป็นวิธีแบบทางการแพทย์อะดิ
เข็มแบบเอาเข้าไปใช่ ใช่ก็คือไม่
อ๋อแล้วทำไมไม่ปกติ
ธรรมชาติใช่ปะธรรมชาติมันก็ได้แต่คืองี้ท้องหนึ่งแอร์อาจจะธรรมชาติแต่ท้องสองท้องสามในอนาคตถ้าแอร์อายุแบบอ่ะใกล้แตะ40ปริมาณไข่ก็จะน้อยลงเอาละวิชาการมาแล้ว เข้าใจว่าปริมาณไข่หรือความสมบูรณ์ของไข่ก็จะน้อยลงหรือว่าอย่างนี้แจ็คคนที่มีลูกตอนอายุมากๆอ่ะมันก็มีเปอร์เซ็นต์ออทิสติกมากขึ้นหรืออะไรอย่างเงี้ย
เอาเรื่องบ้านดีกว่า
งงใช่ปะ
วิชาการกูง่วงเลย
มึงอะต้องมีลูกแล้วค่ะ
เออไม่มีแล้วเอาไงต่อแล้วต้นไม้ที่มาอะไรเยอะแยะ
<laughs> ต้นไม้อยู่ตรงนี้
ต้นไม้ยี่ห้อเหลืองเลยนะ
ไม่อันนี้คือโมเดลเฉยๆน้องเขาทำไว้ให้อันนี้อยู่กับสามีไงอยู่กับว่าที่สามี
อ๋อโมเดลหรอ ถ้าเลิกกันนะ หน่อยไหม
โอ้ยแจ็คมึง
ถ้าสมมติถ้าเลิกกันกูอยู่หลังนี้
นี่
<laughs> กูนอนไหน
เกี่ยวอะไรกับมึงล่ะไอ้แจ็คมึงก็อยู่ของมึงไปสิ
ไอ้เป็นคนไงไอ้เป็นคนไง
มา เขาเป็นคนขี้อายเนอะเองเนอะเป็นคนขี้อายขี้เขินแบบว่าถ้าจะพูดอะไรที่มันจริงจังแล้วรู้สึกว่ามีคนดูเขาเยอะเขาก็จะไม่กล้าอะไรอย่างเงี้ย
ถามเพื่อนดีกว่า
อ่ะถามเพื่อน
คิดว่าไอซ์ชอบแอร์เพราะอะไร
ขี้อ้อนมั้ง ขี้อ้อนมั้ง
<laughs>
พี่แอร์ชอบอ้อนพี่ไอ
ไอ้ยังไงเช่น
Daddy Daddy อยู่ไหน
เย้
ทำไมอ่ะ
อ๋อ แต่นี้แล้ว
ทำไมอ่ะ
เรารำคาญไหม
แรกๆก็ไม่ค่อยชินหลังๆเริ่มชินถึงละ
อ๋อ
เป็นอย่างนี้ก็อ้อนหมาก็อ้อนแบบนี้จิ๋วลูกจิ๋วอย่างนี้ไงเป็นคน
อ๋อคุณแอร์ ดุไหมเคยดุผู้ชายป่ะ
ก็มีดุบ้าง
เหรอ
มันจะมีช่วงฮอร์โมนแปรปรวนอะตอนที่แอร์เก็บไข่อะก็เป็นอยู่ดีก็นั่งร้องไห้แบบอยู่ไหนอยู่ไหนอย่างเงี้ยแบบให้เขามาหาอะไรอย่างเงี้ยเป็นแต่ถ้าวันหนึ่งมันอยู่ด้วยกันแล้วก็อะบางคนอะเธอคบกันมาตั้งนานพ่อแม่เรายังทะเลาะกันอยู่ทุกวันถูกปะล่ะ
เฮ้ย อ่ะจริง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  แล้วยังไงแล้วคนนี้แบบจบเลยฮะ
ฉันก็โอเคละเธอจะเอาอะไรอีกอะ
ฮะ
จะเอาอะไรอีกอะจะมองหาอะไรอะ
มาอีกจุดหนึ่ง
อะไร
ของคุณแอร์อันนี้ชอบมากเดินเข้ามาแล้วต้องแบบ ต้องมากราบเลยคือผมเห็นดาราหลายคนนะ
เฮ้ย
มีที่บ้านกันทุกคนเลยพระพิฆเนศเนี่ย
ใช่
อันนี้ปางอะไรครับได้มาได้ยังไงครับ
อันนี้เป็นของรุ่นพี่
รุ่นพี่ให้มา
<laughs> เป็นของรุ่นพี่ให้มาแต่ว่าเขาก็พูดนะว่าเดี๋ยวเขามาเอาคืนนะอะไรอย่างเงี้ย
ฮะฝากไว้เหรอ
เดี๋ยวเขาฝากไว้ก่อนบ้านเขาทำอยู่อะไรอย่างเงี้ยแต่แอร์ก็พยายามอ้อนเขาอยู่ว่าแอร์ขออนุญาตแบบเขาเรียกว่าอะไรอ่ะแบบ
บูชา
บูชาต่อได้ไหมอะไรเงี้ยเรารู้สึกว่าแบบเราอยู่แล้วแบบร่มเย็นนี่เขาวางนี่คือองศานี่คือต้องรับทางนี้มุมนี้เลยนะ
อืมอืม ครับ
เวลาได้อะไรมาเนี่ยเธอฉันก็จะมีอันนี้ด้วย มีการจุดเทียนจุดธูปอย่างนี้
กันยาน
ไม่มีกำยานด้วยแล้วก็อันนี้ก็คือเป็นเทียนสำหรับเอาไว้ไหว้อะไรอย่างเงี้ย
จุดได้ไหมจุดได้ไหม โอมกันกระปไตนะมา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 
โอมเลยนะ
โอมกันกระปไตนะมา
โอมกันกระปะไตนะมหาโอมกันกระปะไตนะมหา
โอเคแล้วก็วางเลย นี่แหละ
นี่วาง
ท่านรับแล้ว นี่ท่านรับแล้ว คุณก็จะมาไหว้ตลอดตรงนี้ใช่ไหมเวลาไป
ใช่ใช่ใช่จุดธงจุดเทียนอยู่ตรงนี้บูชาของหายบนหาของก็คือตรงนี้
เหรอ เพชรหายใช่ไหม
เออ
เพชรตอนแรกใส่ไว้นิ้วนางอยู่ถูกไหม
ใช่ใส่ปกติหาย
แล้วหาย แล้วก็มาขอองค์เนี่ยแหละ
มีขอองค์นี้ด้วยแล้วก็ไปขอแบบกลางแจ้งขอหลายที่เลยแจ็คตอนนั้นคือแบบอยากได้อะอยากได้คืนอะ
สุดท้ายก็มาเจอ
เจอในรองเท้าตรงเนี้ยหน้าห้องนี้เลย
โอ้โห
เธอเข้าใจป้ามันคือแบบมันไม่น่าเชื่อมันก็ปาฏิหาริย์หายไป8 วันอะหาไม่เจอ
เฮ้ยแต่มุมนี้สวยเนี่ย
สบายวันไหนที่ก็จะต้องออกไปทำงานก็จะดูว่ารถติดไหมวันนี้เอ้ยตรงไหนมันมีอะไรหรือเปล่าอะไรอย่างนี้
พี่ลองจับงี้เลย
ทำไม
<laughs> อ่ะ
ทำไม
โอ้โหธรรมดาเลย <laughs> อ่ะปีนขึ้นไปเลยป่ะกลัวความสูงป่ะ
คืออะไรวะ ไม่แน่ แอมไม่กลัวแต่ว่ามันก็ไม่แน่ใจอ่ะเพราะว่ามันเป็นคอนโดที่เห็นป่ะว่ามันแบบสูงแบบกระจกทั้งหมดเลยอ่ะ
คุณไอซ์ชอบไหมมุมนี้
ก็มาดูบ้างมาดูแบบว่าดื่มกินเบียร์ชมวิวทำไมอีแจ๊คคุณต้องการอะไร
อันนี้อะไรตากผ้า
ตากผ้าแล้วขังน้องหมาบ้างกรงหมาอยู่นั่นห้องน้ำกูสกปรกอ่ะแค่นี้น้องแค่นี้ไม่ต้องไปเสือกมาก
ไม่อยากรู้ไง
ไม่ต้องเปิดตู้อะไรมากมาย
รับปาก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 
พอแล้วพอแล้วพอแล้วไม่มีอะไร โลกอ่ะ อันเนี้ยห้องเนี้ยไม่เคยมีใครเข้ามาเลยนะแจ๊ค
ครั้งแรกเลย
ครั้งแรก
คุณแอร์นอนตรงไหนอันนี้แบบไม่แอปเลยคุณแอร์นอนซ้ายหรือขวา
เมื่อก่อนเนี่ยแอนนอนฝั่งนี้ แต่ว่าเดี๋ยวนี้แอนนอนฝั่งโน้น
เฮ้ยผ้าห่มดีมากเลยอะ
ใช่ โอ้โห
เป็ดนะ
หนเขาเรียกว่ากูสอะไรไซบีเรียนกูสขนห่าน
เท่าไหร่ แพงนะ
ผ้าห่มข้างในใช่ป่ะฉันซื้อตามห้างอะเธอ 50,000 กว่าบาท
เหรอ โอ้โหฮัลโหล
มันการนอนเนอะมึงอยู่ดีมึงก็รับโทรศัพท์นี้ได้เลยเหรอ
ก็คืออยู่เรียบง่ายนะพี่แอนเนี่ย
ง่าย
โอ้โห
ทำไมเธอต้องการอะไรมากกว่านี้อ่ะ
ไม่ผมชอบไงผมชอบสไตล์นี้ไง
เธอแอร์กับไอเป็นคนอยู่ง่ายมากนะง่าย
เรียบเรียบไม่ง่ายไม่เยอะเนอะ
มากๆเลยอ่ะ เออ เอออยู่เหมือนเพื่อนอ่ะ
อยู่เหมือนเพื่อน
อยู่เหมือนเพื่อนคิดอะไรก็แบบว่าอยากไออยากไปนู่นไปนี่อะไรอย่างเงี้ยเขาก็แบบเหมือนตามใจอ่ะพยายามเธอทุกวันเนี้ยแอร์ก็จะไม่ค่อยมีเวลาใช่ป่ะ แอร์ทำไงรู้ป่ะก็คือแอร์ต้องเอาไอซ์เข้ามาอยู่ในกลุ่มทำงานของแอร์ แล้วก็ให้ไอซ์ดูคิวไปด้วยเลยว่าฉันทำอะไรที่ไหนวันไหนอะไรยังไงบ้างฉันเสร็จงานกี่โมงเขาก็จะมาหาฉันหลังจากนั้นหรืออะไรอย่างเงี้ยเขาก็จะพยายาม manage เวลา
เอางี้คุณแอร์
ยังไง อะไร
คอนเซปต์ขอของดาราเนี่ยเขาจะมีช่วงท้ายนะ
เออ เออ
ที่แบบว่าดาราเนี่ยอยากจะเอาของอะมาประมูล
เออ
เพื่อทำบุญนะฮะต้องบอกแฟนๆก่อนว่าเพื่อทำบุญนะฮะ
เออ อืม
คุณแอร์อยากเอาของอะไรประมูลครับ
จะเอาตุ้มหู
ได้หมดแล้วแต่เลย
จะเอาตุ้มหูไปประมูลเธอจะเอายี่ห้ออะไรอ่ะ
แล้วแต่คุณแอร์แฟนคลับ
ฉันมีเวอร์ซาเช่กับบาลองเซียกา
แฟนคลับคุณ ผมได้หมดครับแล้วแต่คุณครับ
คือเอาอย่างนี้ละกันถ้าอย่างนั้นเอาเป็นบาลองเซียกาละกันเตรียมไว้ให้ข้างนอก
อุ้ยโอ้โหเรื่องแล้ว
เอากล่องมาให้แล้วพร้อมอุปกรณ์
เอากล่องใหม่มานะ
นี่
นี่มันจะเป็นลักษณะนี้
คนได้ไปก็จะได้รู้สึกดี
ต้มหู
ตุ้มหู
ราคา10,000 กว่าบาทนะครับแฟนๆคือเอางี้พี่แอร์เนี่ยก็กำลังคิดอยู่ว่าเริ่มประมูลที่เท่าไหร่ปรากฏเมื่อกี้ถาม
ใช่
3,333 บาท
อืม
เพราะว่าจริงราคาจริงเป็นหมื่นนะฮะ
ใช่10,000 กว่าบาทแน่นอน
10,000 กว่าบาท
ไม่แต่แอร์อยากให้แบบคิดซะว่าแบบเหมือนเอาเงินไปทำบุญกันจริงๆอ่ะ
แต่ถ้าใครจะให้มากกว่านั้นก็ได้เลยแล้ว
โอ้อยากได้มากกว่านั้นนะจริงๆแล้วอ่ะ
ไป บิดใน IG บิดใน IG ของช่องผมใน
ใช่ใช่ช่วยกันไปบิดด้วยนะ
IG ผม แล้วทำบุญที่ไหนครับ
วัดพระบาทน้ำพุก็ได้มั้ง
ได้หมดฮะ
เพราะแอร์รู้สึกว่าก็เป็น ได้ฟังพี่หมอบีอ่ะ พูดเรื่องวัดพระบาทน้ำพุเยอะก็เลยอ่ะเอาไปให้พี่หมอบีก็ได้ส่วนปู่อือลือเดี๋ยวแอร์เอาเงินให้เพิ่ม
ครับ ได้ไม่มีปัญหานะฮะก็อย่างที่บอกคือพี่แอร์เป็นพี่สาวที่น่ารักอยู่แล้วรวมถึงคุณไอซ์ด้วยแฟนของเขานะฮะ
ฝากไปทำบุญ คุณรู้ได้ไงว่าน่ารักคุณไม่เคยคุยกับเขาเลยนี่ทุกคนแอร์จะบอกว่าวันแรกอะที่ไอซ์มาจีบแอร์ตอนนั้นอะแอร์อยู่กับแจ็คเธอจำได้ปะ
เออ
ฉันนั่งรถตู้อยู่กับเธอแล้วก็ถามว่าแจ็คเอาคนไหนดีวะ
เออ เออ
ซึ่งมึงไม่เชียร์ไอซ์เลย
เชียร์
เอ้
ไอซ์อยู่ในใจ
ย
ก็เธอบอกอีกคนนึงแก่ไป
ไม่ได้พูดว่าแก่ไปโตกว่าคนนึงเด็กกว่าคนนึงโตกว่าเธอก็เลยแบบว่าเชียร์คนโตใช่ไหมล่ะ
<laughs> เออ ถูกต้อง แต่ยังไงคือคนเราจะเป็นคู่กันนะสุดท้ายก็ต้องเป็นคู่กัน
นี่ นี่
ไอ้แต่ใบนี้ยังไงใบนี้หน่อยผม
ใบนี้ไม่ได้เอามาประมูลนะแต่ว่าก็เป็นของสะสมไม่ปล่อยไม่ปล่อยแจ็ครู้ป่าวว่าแอร์ซื้อมาตอนนี้ราคาขึ้นอีกประมาณ600,000
ขอดูหน่อย ปล่อยไหม ปล่อยไหม แอร์เมสนะ
700,000หลังจากที่แอร์ซื้อ
ใบเนี้ยนะแอร์เมสเนี่ยนะ เท่าไหร่
เท่านี้
รู้ไซส์เท่าไหร่ราคาเท่าไหร่ตอนนี้
เกือบ2 ล้านตอนนี้2 ล้านกว่า
มึงใส่อะไรได้2 ล้าน
ไม่ต้องใส่ ก็คือแค่ถือ มึงจะใส่อะไรก็คือแค่ถือก็คือ happy แล้วแจ็ค
2 ล้านใส่มือถือได้ไหม
ใช่ ไม่ได้ ไม่ได้ ฉันเก็บอย่างนี้
แต่ YouTube มันไอ้
แค่ถือ
YouTube มันต้องแบบว่าทำให้มันว้าวอ่ะเอาแบบไปเผาได้ป่ะ
เฮ้ยอีแจ็คมึงจับให้มันดีๆหน่อยสินี่รักมากนะนี่ห่วงมากนะ
2 ล้านเหรอเนี่ยดูดิ
ประมาณ 2 ล้านตอนนี้2 กว่าละหอมปะ
หอมอ่ะเธอใครจะกล้าซื้อกล้า2
หอม
ล้าน
เอาเธอรู้ไหมว่าตอนที่ฉันจะซื้อนี่ฉันไปประมูลมาเหมือนกันนะแจ๊คตอนแรกทุกคนแอร์อยากได้ใบนี้มากตอนนั้นราคาอยู่ที่ประมาณ1.5 ล้านฉันไม่ซื้อฉันตัดใจซื้อไม่ได้
มันได้อะไร
เอาราคาขึ้นอ่ะ
ไม่หมายถึงว่า
ก็เหมือนนาฬิกา
มันไม่เอาใบใหญ่อ่ะอ่ะอย่างนี้โอเคเนี่ยเอาไปเนี่ยอย่างเงี้ย
ใบใหญ่อ่ะถูกกว่า
เนี่ยอย่างเงี้ยกี่แสน
ใบนี้ตอนนี้ก็อ่ะให้เต็มที่500,000 600,000ถ้ามือหนึ่งนะ
เนี่ยอันนี้ยังโอเคถูกป่ะ
5-6 แสนหมายความว่าอ่ะถ้าประมูลกันอ่ะ
อันนี้ละ 2 ล้านนะ
ก็อันนี้มันเอาไปใช้งานทุกวันนั้นออกงานไงแจ๊ค
อ่ะแต่ถ้าใครสนใจก็ทักมา
หอมมากหอมมาก เดี๋ยว
<laughs> ไม่ขาย
ไม่ขายไม่ขาย
ขายไหม ไม่ได้เลยเหรอ
เธอมันไม่ได้มันหายากมากอ่ะแจ็คมันเดี๋ยวนี่
หอมไหม อ๋อกระเป๋า
มันแพงที่มันหายากแล้วฉันประมูลด้วยไงใบเนี้ย
นี่ แต่คุณแอร์ก็ชอบแนว
ใช่
เล่นของแบรนด์เนมอะไรอย่างนี้อยู่แล้วนะฮะก็ยังไงวันนี้ขอของดารานะครับก็
ใช่ใช่ ทำไมคุณไม่สดชื่นเลยวันเนี้ย
<laughs> ฮะ
ไม่สดชื่นเหมือนตอนไปกับออมเลยอ่ะ
ผมสดชื่นอยู่แล้วแต่ประเด็นคือคุณมีแฟนผมก็ต้องระวังนิดนึงถูกปะล่ะ
คุณออมก็มีแฟน
ฮะ
คุณออมก็มีแฟน
เออนั่นแหละก็เดี๋ยวไว้วันหลังมาหาใหม่พี่สาว
เอ้ย
ลูกผัวพี่สาว
สมัยก่อนตอนที่แจ็คมารับนะทุกคนจะพาไปบ้านเนี่ยไม่ได้อยู่คอนโดนี้อยู่อีกคอนโดนึง
ผมไม่เคยเล่าในรายการไหนเลยเดี๋ยวเล่าในรายการนี้เลย เคยไปจีบคุณแอร์นะ
เธอไม่ได้จีบปะ
จีบ
เธอจีบเหรอ
แล้วพาไปที่บ้าน ผมว่าไก่ปั้มพี่ผมถามจริงนะผมปั้มวันนั้นพี่โกรธนะ
ก็
มันต้องทำไงก่อน
อีบ้า บ้าแจ็คคือคนน่ะสมมติจะจีบแบบมันไม่ใช่อยู่ดีๆรับพี่เดี๋ยวผมไปรับแล้วพาไปบ้านมึงบ้าป่ะมึงบ้าไอ้แจ็คเขาต้องกินข้าวต้องดูตรงนี้มึงพาไปบ้านเลยแล้วก็อุ๊ยอะไรอ่ะงงมากเลยอ่ะแจ็ค
ไม่ก็เสียเวลา
เสียเวลาอะไรแจ็ค
<laughs> อ๋อเวลาจีบใครต้องกินข้าวเหรอ
ก็ต้องมีการพูดคุยอาจดูแลกันไปรับไปส่งหรืออะไรกินข้าวอีนี่ก็คือมาถึงก็คือพี่ไปบ้านผมแอมบอกเฮ้ยอะไรอะแจ็คแล้วพูดกับแอมว่าอะไรไหมทุกคนว่า
ว่า
พี่ถ้าสมมติว่าคืนนี้เรามีอะไรกันอะพี่จะไปบอกคนอื่นปะพี่จะบอกใครได้ไหมอย่างเงี้ย
เออ
อีแจ็คอี มึงบ้าปะเนี่ย
ได้พี่ชายมาพี่ชาย
พี่เสกมันหยาบมากเลยนะแบบเป็นคนหยาบมากอะ
ไอเสกมันสอนผมไม่มันสอนผมว่าอย่าช้าบางทีคนเราต้องแบบลุยเลยอ่ะ
น้องถ้าอยากมีแฟนถ้าน้องอยากคบใครก็ตามน้องต้องค่อยๆเป็นค่อยๆไปอันนี้คืออ่ะหัวอกผู้หญิงเหมือนกันก็จะเข้าใจ
อันนี้คำสอนพี่สาวนะ
ใช่ไม่ใช่ว่าเราจะซื้ออย่างเดียวซื้อเป็นครั้งครั้งพอมันชินอะไรแบบที่มันรวดเร็วมันได้มาง่ายๆมันก็เนี่ยพออย่างงี้ก็ไม่ทำไม่ได้ไง
ตามนั้น
ต้องอย่าใจร้อน
กลับมานะ
รู้แล้ว
เงินมันเหลือ เงินค่าโทรมันเหลือเยอะ พี่แอร์เอ้ยฝากผลงานก่อน ไม่ต้องวาง
ยังไงก็ต้องขอฝากผลงานด้วยนะคะตอนนี้เนี่ยก็มีละครเรื่องเกมปรารถนา กำลังจะ on air
ช่อง
ช่อง3เฮ้ย on air แล้วแหละตอนนี้ยังมีหลากหลายธุรกิจของแอร์นะคะหนึ่งเลยก็คือรายการออแอร์เอง
ครับ
ทาง YouTube นะเป็นน้องใหม่ใน YouTube แจ็คฝากเนื้อฝากตัวด้วยนะ
ได้เลยพี่
แล้วก็มีร้านดอกไม้ไง Flower by Air ร้านทำเล็บ
ครับ
Pink Area แล้วก็มีขายของแบบพวกลิขสิทธิ์แอป So Plus ด้วยค่ะเยอะเธอเข้าไปดูใน
โอ้ทำเยอะเลย
IG ดีกว่าร้อนเงินไงแจ็คกูสร้างบ้านไง
ก็ทั้งหมดทุกอย่างที่พูดมาเนี่ยก็คือขอให้ปีนี้ปีเสือเป็นปีของพี่แอร์นะเฮงเฮงปังปังความรักก็ดีธุรกิจก็ดีนะจ๊ะ
ฉันปีกระต่ายเป็นไรไหมเสือกับกระต่าย
ไม่กูบอกปีเสือได้ดิเสือ
เสืออยู่กับกระต่ายได้ใช่
ก็เสือแดกกระต่ายไง
<laughs> ได้ไง
<laughs> ได้อยู่ได้อยู่
โอเคโอเค
นะ
โอเค
ขอให้เป็นพี่ที่น่ารักนี้ตลอดไป
โอเค
นะ
ได้
เดี๋ยวไม่ต้องลงไปทุ่งเดี๋ยววิดีโอคอลเอา
โอเครักน้องนะ
เดี๋ยวดิเนี่ยวิดีโอคอลดิ
ยังอยู่ยังอยู่ยังอยู่นี่ไง
แอร์
เออ
เจอกันไปแล้วไปแล้ว bye bye
บ๊ายบาย บ๊ายบายสวัสดี
โปรรายเดือนเนี่ย329 บาทไป ไม่ต้องวาง
แจ็คฉันให้อันนี้
เฮ้ยคุณให้ผมด้วยเหรอ
ใช่ ให้แจ็คไป เดี๋ยวมันแตกไง ฉันให้เธอ
Love
Love
thank you very much ครับพี่สาว
Love ไป
เจอกันครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ไม่กดวางนะ
รวยไป
เฮ้ยเสกเบาๆนี่ เนี่ยไอเสกมันไม่ใช่ซิมไง FINN MOBILE อะเสกปะ วันนี้ขอของดาราไปกันแล้วครับผมบ๊ายบาย